เพราะที่ร้านน่ะมันมีดัดครีมที่ดัดไปแล้วหัวโต
เออดัดหัวโตอ่ะไม่ให้แฟบอ่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยว แล้วผมเนี่ยสปริง
เออโอเค
สวยเลย
ได้
ข้อ ตัดครีมเป็นดัดรุ่นใหม่
อืม
ลอนมันจะนุ่มนวลแต่ความพองนี้ต้องยกให้เขา
เออ
ไม่เหมาะกับได
เออไม่ได้
นะคะ ถ้าไดปุ๊บบอกเลย มันจะเหมือนชั่วผมเนื้อผมมันหายอ่ะ มันจะชัวๆเลือกเลย เราอ่ะเหมือนทำจมูกเลย เด็กบอกว่าแม่อันนี้นี่หมอ การทำจมูกอ่ะ แต่ก่อนเราทำซิลิโคน ตอนนี้มันมี open เราก็ต้องมาลอง open ต่อไปมันเอาสะดือมาก็ต้องลองสะดือ วันนี้แม่มาที่แล้วแม่ต้องลองครีมถูกไหมแม่
ได้ได้
เราจะได้รู้ว่าน้ำที่เคยดัดดิจิตอลที่เคยดัด
อือฮึอือฮึ
วันนี้เราเล่นครีมเพราะเราเป็นสาวสมัยใหม่เราต้องทันเหตุการณ์นะแม่นะเห็นไหมเข้าใจยัง
ได้ ได้ได้ ไม่เอาทางนี้พอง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 ไปหมดเลย
สูงโปร่งตะการตาเลเวอร์สุดๆนี่เธอดู
ได้เวอร์สุดๆเอาอย่างนั้นเลย
เธอดูนะ วันนี้จะสูงโปร่งตะการตาเลเวอร์สุดๆเธอไม่ต้องมาเลือกว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะตอนนี้มันมีของใหม่เธอก็ต้องมาลองถูกไหมแม่
ถูกต้อง
เออกระเป๋ารุ่นใหม่ ผมรุ่นใหม่
อือฮึ
เห็นไหมแม่ดูผมเห็นไหม
เออ
พองไหมแม่นี่3 วันแม่สายยังสวยอยู่เลย
อือฮึ
นอกจากกันฟังน้ำยาครีม หนูสวดภาวนาให้แล้วว่าน้ำยาครีมขอให้สวยขอให้เฮงขอให้ปัง เออ
การดัดแต่ละรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการดัดน้ำ ดัดดิจิตอลและดัดครีมมีความสวยที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็มีการปรับให้เข้ากับแต่ละวัย ก็อยากให้คุณแม่ๆมาลองดัดน้ำยาครีมดูนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่กลับไปบ้านแล้วก็ไม่ไดผมใส่ที่จับลอนแล้วก็ปล่อยแห้งได้เลย หรือว่าใส่ที่สองหยิกนะคะนำมาลองดูผลงานกันนะคะ เราพร้อมเปลี่ยนสีด้วยนะคะวันนี้
แม่มันจะเยอะมากแต่หนู
อืม
เงา ผมเนี่ยเงา มันมีความชุ่มชื้น
อืม
พอง
อ๋อ
ยันโคนไหมแม่
ฮะ
พองไหม
อือฮึ
พองจริงเนาะ
อือฮึ
แล้วนี่ผมเนี่ย
อือฮึ
ยันโคนผมเลยเห็นปะ พองไหมดูมีเนื้อขึ้นเลยเนาะ
อือฮึ
เออ
ข้างหลังนี้มันตรงไหมอือฮึ
อ๋อแม่ผมดัดค่ะมันหดไปอย่างนี้แหละ
เออใช่ไหมอืมมันหดไปเดี๋ยวมันก็ลงมาเอง
เดี๋ยวเราดูตอนแห้ง จ้ะเราตัดไปเสร็จปุ๊บมันเนาะพรุ่งนี้แบ่งเนาะ
เอาลูก จ้ะ ได้
เออ
<laughs> พรุ่งนี้กลับมาอีก
ใช่ อันนี้คือครั้งแรกที่ดัดน้ำยาครีมใช่ไหมจ๊ะแม่
ใช่ ไม่เคยแบบ
นี่ภูเก็ตนะแม่เห็นไหมขึ้นปุ๊บสึนามิลงภูเก็ตก่อนเลย
อือฮึ ปุ๊บเออก่อนเลย
เออ อ่ะแม่เอามาดูข้างหลังว่าเท่ากันหรือยังเมื่อกี้ อ่ะแม่ดูด้านข้างอ่ะไม่เห็นจัง
อือฮึอืม ได้ละ
ไอ้ที่แม่บอกว่าเมื่อกี้ผมมันหดตัวไม่เท่ากันอ่ะมันออกมาเองแล้วไม่เห็นไหมในความครีมมันอย่างนี้
เออ ได้ อือฮะ อือฮึ
เห็นแล้วแม่เห็นข้างหน้าหนูไหมว่าหนูดัดให้แม่เลี้ยวเก็บหน้าอย่างนี้
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะมันไม่ใช่ไปทั้งหมด
อืม
เราต้องหล่นมาอย่างนี้เหมือนแบบเหมือนผมฝรั่งอ่ะ เห็นยัง
อืม
ไปทาปากนำเข้าจาก
เปล่า
ไอ้นั่นอเมริกา
เหรอ
แม่ดูดิแม่ดูรอนแบบผมแม่ดิแม่ดู
แม่ดูสวย
เด้งไหมหน้าเปลี่ยนเลยนะแม่เนาะ
เด้ง เด้ง <laughs> ชอบ
หนูถึงบอกแม่ว่า
อ่ะต้องถอดชุดจะได้เห็น
เราต้องลองเปลี่ยนแบบดู เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธี
ชอบ ใช่
เราไม่เปลี่ยนน้ำยาเราก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใช่
แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันนั้นรอบหน้าเราก็มาเปลี่ยนทรงได้อีก
ใช่ใช่
หน้าดูเก๋ไหม
อืม
เลิศ
เลิศ เลิศจะโทรไปบอกเพื่อนก่อน
บอกเพื่อนบอกนี้จะยืดผมแล้วเร็วๆ